โตเตตะบันเที่ยว พวกเราชอบเที่ยว ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกับโตเต ตะบันเที่ยวเลย
Yes K หนึ่ง S K สอง ชื่อโคตรแสบ Yes เป็ดสอง
สุดไกล
อ่าสวัสดีครับ และวันนี้เราอยู่กันที่ด่านช้าง Yes Camp นะครับ มากางแคมป์ริมเขื่อนกระเสียวกันนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีจังเลยนะครับ วันนี้ก็คนไม่มาก บรรยากาศกำลังดีนะครับ แล้วก็เราก็มากางกัน สองหลัง สี่ คนนะฮะ รอบนี้ก็เป็น Touring Dome ครับ จาก Coleman และก็เจ้า Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ นะครับ บรรยากาศชิลๆร่มๆเลยหญ้าเขียวๆนะครับ ที่นี่แล้วก็ด้านหน้าบ้านเราก็ยังมีในส่วนของ tarp นะครับสี่โพ sunshade นะครับ ชุดเดิมของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูบรรยากาศริมน้ำนิดนึงนะฮะ นี่เดี๋ยวพามาดูกันหน่อยว่าริมน้ำของที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ ไปบรรยากาศริมน้ำนิดนึง นี่ ลานสองระดับ ระดับบนที่เราอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างริมน้ำ นี่ โอ้บรรยากาศดีจริงๆ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ร่มรื่นนะฮะบรรยากาศร่มรื่นชื่นใจเลยแล้วอันนี้ก็เป็น แนวของ เพื่อนๆชาวแคมป์นะครับ ที่มากางเต็นท์อยู่ริมน้ำซึ่งเรามาไม่ทันเราไม่มีที่กางเลย ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะอยู่โซนไหนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นี่แล้วก็เขามีบริการนี่ด้วยนะครับ ให้เรายืมเรือฟรีนี่เขาเล่นเรือกันอยู่เห็นไหมครับ มีคนเล่นเรือพายคายักกันอยู่ สามสี่ ลำ อันนี้คือเรา เป็นบริการของทาง ด่านช้าง Yes Camp นะครับ ให้เราให้บริการฟรี เพื่อนๆมากันเยอะอยู่ ต้นไม้ก็มีพอสมควร อันนี้ก็จะเป็นลานส่วนล่างติดน้ำนะครับ ก็ มีสองแนวเนี่ยมีสองแนวมีทั้งแนวริมน้ำเลยแล้วก็แนวห้องข้างใน ส่วนผมเนี่ยอยู่ลานบนขึ้นเนินไปนิดหนึ่ง ก็ โอเคไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ พามาดูบรรยากาศ ลานส่วนที่เห็นอยู่ตรงรถนู้นนะครับเป็นพวกแนวรถแคมป์ ลานแบบสำหรับรถแคมป์ camp car อะไรเงี้ยครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูดูตรงนี้ นี่นี่ที่ผมชี้นี่คือแนว camp car มี camp car จอดอยู่คันหนึ่ง นะครับ ก็มีแนวไฟให้ตลอด ใช้ได้ครับบรรยากาศดีนี่ดูเต็นท์เราอีกทีนึง Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ ยังจัดไม่เรียบร้อยครับเอาชิวๆก่อนแล้วก็ Touring Dome นี่ได้ไหม หยิบกระติกน้ำตามป๊าป๊ามาเร็ว น้ำแข็งฟรีไปแล้วตามมา ตักน้ำแข็งฟรีนะครับเป็นบริการอยู่ในแพ็กเกจนะครับก็ สบายๆไปนู่นเลย เห็นถังแดงๆไกลๆทางนู้นนี่ เนี่ยน้ำแข็ง นี่ ทางรีสอร์ทเขา ให้บริการนะครับแล้วก็ตักแต่พอเพียงนะ อ่ะอันนั้นแช่เอาแค่พอแช่ลูก แค่ตักสองตักพอ นี่เราแช่พวกเนื้อไว้นะ นี่ อ่า อ่าเอาเอาอีกเอาอีกอย่าให้ตกลูกมา นี่เอาพอแช่เนื้อได้ อ่ะโอเค ดีเลย มีบริการให้นะครับ สำหรับน้ำแข็งก็ตักแต่พอสมควร อีกสักสามจับ หลังจากที่เราได้น้ำแข็งแล้วเราก็เดินทางกลับไปที่เต็นท์ของเราเพื่อไปนั่งชิลๆกันและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของห้องน้ำนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไป ไหวไหมเนี่ย อุ้ย อีกนิดนึง <laughs> มาใจไหวปะลูก
แม่ช่วยหน่อย
ฮะพอจะถือนี่ไหมล่ะจะถือนี่ไหมล่ะ อันนี้อ่ะถือนี่
ไม่เป็นไรอันนี้แหละ
อ่ะไป นี่ลานฝั่งนี้ก็ยังโล่งอยู่นะ เรียบๆง่ายๆริมเขื่อนกระเสียวครับ โอเคเดี๋ยว เราจะพาไปดูห้องน้ำ โอเคมาดูในส่วนของห้องน้ำกันหน่อยนะครับนี่ห้องน้ำ มีหญิงและมีชาย โอเคเดี๋ยวเราลองดูชายหน่อย ห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ โอ้มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับปึ๊บ มีสามอ่าง ล้างหน้า ทิชชู่อย่างดี นะครับแล้วก็มี ห้อง ห้องอาบครับห้องอาบหนึ่ง สอง สาม นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นบางห้อง เป็นบางห้องนะครับ สองห้องแรกไม่มี ห้องที่สามมีครับ ห้องที่สี่มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ห้องที่สี่ และก็ห้องที่ห้า นะครับ นี่ ห้องน้ำชายเนี่ยมีสามห้องอาบ สามห้องอาบนะครับมี ที่เป็นน้ำอุ่นกับสองห้องอาบที่เป็น แบบไม่มีน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ห้องขับถ่าย ก็จะมีชักโครกอย่างดีมีทิชชู่มี ตัวที่ฉีดอย่างดีสามห้องครับ หรือใครจะปวดปัสสาวะก็ หนึ่งห้องเออคู่หนึ่งครับด้านหน้า ได้เลยครับก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ของผู้หญิงก็คงไม่ได้เข้าไปดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค นู่นพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ลานจอดรถก็ โอเคอยู่นะฮะ นี่ห้องของเรายังไม่ได้จัดเลยนะ เราแบบบ้านๆนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะบรรยากาศผมเนี่ย เต็นท์ก็ยังโล่งๆอยู่เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันพักก่อน นะครับนี่ของก็ รออยู่หน้าห้อง ประมาณนี้เต็นท์ของคุณแม่เป็นไงบ้างดูสิ แม่ ปูที่นอนแล้ว ผ้าห่มหมอนรอแล้วนะครับ พัดลมเราก็มีสบายๆโอเคเดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนโอเคเมื่อกี้นี้ก็พาดูคร่าวๆไม่ว่าจะเป็นลาน ทั้งหมดนะครับโดยประมาณแล้วก็มีเรื่องของห้องน้ำไปแล้วแต่แจ้งราคาก่อนว่าหลายท่านคงเคยมาแล้วบางท่านยังไม่มาถ้าดูคลิปนี้ก็หัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็บริการฟรีน้ำแข็งนะตักได้ตลอดนะครับที่พาไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีเรือคายักให้ใช้บริการฟรีนะครับพร้อมชูชีพซึ่งเราคงไม่ได้เล่นไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือพึงพอใจมากครับทริปนี้เนี่ยผมลืมเอา ground sheet มานี่เขาให้ยืม ground sheet ด้วยเดี๋ยวให้พาไปดูสองชุดเลยนะนี่ ชุดแรกของ Touring Dome ของคุณแม่นะ นี่เขาให้ยืมฟรีนะอันนี้ฟรีนะนี่ยืมฟรีเลยนะ แล้วอันที่สองนี่ เป็นของ Cross Dome สองจุดศูนย์ อันนี้เหมือนกันให้ยืมฟรีเหมือนกันครับน่ารักมากให้เรายืมนะครับ แล้วก็ถ้าของขาดนะสายไฟเส้นละห้าสิบบาทนะเก้าอี้เนี่ยคุณแม่นั่งอยู่ในสนามเดินป่าก็ห้าสิบบาทนะมีพัดลม เจ พี เอ็กซ์ สีดำที่สายแคมป์ก็ชอบนะ ก็อีกหนึ่งร้อยบาทมีแอร์ด้วยแอร์ห้าร้อยจริงๆตอนแรกผมเช่าแอร์มาแล้ว เช่าเช่าแอร์มาแล้วด้วยกะลองแอร์หน่อยอยากอยากลองนะไม่ได้มีอะไรแค่อยากลองใช้แอร์เฉยๆห้าร้อยบาทแต่ว่าพอมาถึงแล้วทำไปทำมามันห้าโมงเย็นแล้วมันไม่ร้อนละก็เลยเปลี่ยนจากแอร์เป็น บรันดี แล้วก็แล้วก็เก้าอี้ห้าร้อยเท่ากันจบไปตามนี้ เดี๋ยว หลังจากนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยเดี๋ยวลองดูว่าอาหารที่สั่งเป็นยังไงนะครับแล้วก็ผมเตรียมพวกเนื้อย่างอะไรมาเดี๋ยวมาย่างมา grill กินกันชิวๆตามนี้ครับ เฮ้ย bye bye ก่อนเลย อ่าจะถ่ายรูปนะครับ <laughs> เอามา
เดินทางไกล ไปหาความสุข ท่องเที่ยวตามใจไม่ต้องคำนึง พักผ่อนหย่อนใจ กางเต็นท์กันโฮ ขับมอเตอร์ไซค์ลุยไปด้วยกัน ขึ้นภูเขามองทะเลกว้างท้องฟ้าเปิดสายหมอกลงฉันออกไปเที่ยวกันไม่ต้องแคร์โลกพักกายพักใจกันไปเลยเที่ยวให้สุด
แสงสวยจัดเลย ชิวๆเลยนะครับ
ให้มัน ออกไปหาความฝันใต้ฟ้าสายหมอก
ถือว่าดี ชื่นใจ ใครที่ได้อยู่ริมน้ำนี่ถือว่าโอเคเลยนะ เรียกว่าแบบสัมผัสบรรยากาศแบบ ใกล้ชิดติดขอบน้ำของแท้เลยครับ แต่เราก็มาไม่ทันเนาะอยู่ข้างบนไปแต่ว่าไม่ทุกข์ใจเพราะก็ happy ในสิ่งที่เป็นแล้วก็ เชื่อว่าสุมทุมต้นไม้ของผมเนี่ย จะช่วยทำให้วันพรุ่งนี้ของผมอะไม่วุ่นวายมาก โอเค ประมาณนี้ก่อนนี่อีกสิ่งหนึ่งที่จะบอกผมอยู่ใกล้ตู้ไฟมากเลยนะนี่เขามีให้ทุกจุดเลยนะ นี่ดูนี่ ดูดิ นี่ตู้ไฟ เรียกว่าผมเหมาเหมาตู้ไฟเลยเนี่ยกี่รูอะหกรูนิ่งๆเลยครับ จัดไปตามนี้ โอเคนั่งชิลได้ โอเคแคมป์แบบง่ายๆสั่งกินเอาไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด ตับหวานหมูกระทะอันนี้อะไรนะป้าใจ
ยำเส้นแก้ว
ยำเส้นแก้ว รูปแบบใหม่ ไม่ต้องวุ่นวายมากมายนักครับก็คือสั่งรับประทานแต่เดี๋ยวกลางคืนเรามีอะไรรู้ป่ะ
มีเนื้อย่าง
เนื้อย่างเป็นเนื้อออส
ออสออสซี่
ออส
ออส
ออสเต
เตเล่
ออสเต
เตเลย
เตเลียอ่า อันนี้ก็จะกินเนื้อย่างกันตอนกลางคืนเนาะ ชิวๆนะ โอเค ตามนี้รับประทานกันได้
พอใจนิด
โอเคหลังจากที่ทานหมูกระทะ จนอิ่มได้ที่ก็จะต้องถึงเวลาที่จะมาจัด ห้องพักของเรานะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะ โอเคไป เดี๋ยวเข้าไปแล้วต้องไปเคลียร์ ยงยุงอะไรเต็มไปหมดเลย แมลงเยอะจริงครับแมลงเยอะจริง ไม่ดีตรงนี้ นะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน เดี๋ยวส่งทยอยของเข้าไปอย่างรวดเร็วอ้าวตัวเอง เปิดไฟเลย แม่ วันนี้แมลงเยอะจริงๆครับยอมรับเลย มากมายมหาศาลนี่ดู มา มา โอเค ไม่ธรรมดาอ่ะโอเคเดี๋ยวถึงเวลาปรุงเต็นท์ของเราแล้วนะฮะนี่ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราต้องโยนของเข้าไปด้วยความรวดเร็วไม่งั้นแย่แน่เลยนะครับนี่ผมต้องเอาโคมไฟเนี้ยไปล่อแมลงตรงนี้ก่อน ล่อไว้ข้างนอกนี้ก่อน เดี๋ยว พอแมลงมันหลงทางปุ๊บเราโยนของไปเลยมาพร้อม วันนี้อาจจะแมลงเยอะไปหน่อยนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงฮะอ้าวโอเค พร้อม ส่งเข้าไป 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 แล้วก็เครื่องเป่าลมไปแล้วเนาะ แย่เลยครับผม ต้องให้เมียทำเราจะต้องไปนั่งชิลต่อครับ โอเค ได้เวลา นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักสองทุ่ม Australian Beef ของน้องพอใจ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำสเต็กกันนะฮะ ด้วยเตาถ่าน และก็กระทะ อันดับแรกเราก็ต้องลงเนยก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้การออกแคมป์มันต้องไม่ยากครับ ต้องง่ายๆ มันจะได้ไม่ซับซ้อน นี่ เนยจากเซเว่น แล้วเราก็มีที่คีบ นิดนึงนะฮะ จริงควรจะเป็นเตาย่างแต่ไม่เป็นไร เราก็ใส่มันลงไปนิดนึง แชร์แชร์ชูๆไป จบจากหมูกระทะก็มานี่แหละ อันนี้แหละ อืม ปึ๊บ
เกือบกระเด็นมานี่
<laughs> โอเค เราก็ต้องกรีด นี่เนื้อ อ่าปึ๊บเอาให้ ดูซิ เนื้อสวยไหม เกือบแล้ว เกือบได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
เกือบเข้ามือ
เกือบเข้ามือแล้ว แป๊บหนึ่งนะ นี่
แม่เอาเกลือมาด้วยนะ
เอามาครับ นี่ มาแล้ว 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 นี่ อุ้ย ซา นี่ ไป วับก็ให้โอ้
เป็นที่
ชะแลมแช่มชื่น
เตรียมที่หนีบแล้วเว้ย
นี่ พร้อมนี่
เอาแบบไหนคะ
เอาอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดี เดี๋ยว อ่า ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปที่นี่ก่อน โอเค อ่า เชฟต้องพอใจนะ ผมดูแล้วเนี่ย ทำไม่ดีมันจะ มันจะไม่สุกนะ ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆไปนะอ่า
ทำไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะเจนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเราหลีไม่ได้นะ เพราะเราใช้เตาถ่านนะเนี่ย
ถ้าหลีเกิดอะไรขึ้น
ต้องหลียังไงอ่ะ มันเป็นเตาถ่านอ่ะ
ถ้ามันแดงมันจะแรงเลย
อายุคุณแม่ยอดก็ต้องเอาอะไรนะ ขี้เถ้าลงใช่ไหมล่ะอ่า
อ่า นี่มันไม่มีขี้เถ้า
มันไม่มีขี้เถ้าไง นี่มา
หนูต้องวาง
นี่
วางให้ วางไว้ก่อน
นี่
เออมันจะได้สุกขึ้น
อืม
มันจะได้ความร้อนขึ้นครึ่งหนึ่ง
เชื่อใจในหนูดิ
นานๆจะเจอทีสเต็กบนกระทะ
ไม่ ไม่เชื่อใจในหนู
เชื่อใจในใคร
ตัวเอง
นี่ สเต็กนะ
หนูดูเขาทำมาหนึ่งวิ
ดูมาวิเดียวเองเหรอ
ใช่ที่เหลือหนูกิน
โอเคอ่ะ
แต่ไม่รู้จะตกไหม
เดี๋ยว อย่างนี้ เราไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เชื่อใจพอใจเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ต้องให้เครดิตลูกสาวหน่อย เพราะว่าเขา เรียนมา
เออ
จาก YouTube หนึ่งนาที
ไม่สุก
โอเค เดี๋ยวมาดูในช่วงเวลาถัดไป ตอนนี้ก็ รอลุ้นก่อน
มันเหนียว
นี
มันไม่สุกมันเลยเหนียวอ่ะ
่ ค่อยๆหั่นอ่าเป็นไง มีดคมจัดหั่นไม่ขาดด้วยอ่ะ
มันไม่สุกแล้วไงประเด็น
สเต็กมาแล้วนะครับ
ไม่สุกไม่สุกไม่สุก
Aussie beef เดี๋ยวเราจะต้อง
แดงเลย
แล่ก่อน แล่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวค่อยไปลงใหม่เพราะว่ามันไม่น่า
ลงอีกครั้งหนึ่ง อ่าลงแล้วคราวนี้ทานเลยไหม
ถ้ามันโอเคก็ทานไปเลยเอาเอาที่ทุกคนชอบ
โอเค โอเค
เอาที่แบบทุกคนทานไหว อันนี้มัน
จัดไป
แต่เนี้ยไม่มีใครทานไหวแน่นอน
อ่า
เออ เมื่อกี้ก็ไม่โดน
อืมหอมแล้วเนี่ย
เริ่มมีกลิ่นเมื่อกี้ยังไม่มีกลิ่น
อืม เชฟพอใจทำให้กิน อืม หอมเนื้อมากก็แล้วก็เค็มมากๆเว้ยเพื่อน
มันไม่ได้ขนาดนั้น
เนี่ยอร่อยทุกคนอร่อยครับครัวง่ายๆเต้นลกๆครัวง่ายๆ อร่อยฝีมือน้องพอใจ
ลงไหมจะไหม้ไหม
เวลดอน
เนื้อออส อีกหนึ่งออสแต่เป็นเนื้อแผ่นแน่ บางๆ โรยเกลือเหมือนเดิม
บู
นี่ลองดูซิว่ามันเหนียวไหมอันนี้ นี่เป็นเนื้อออสแบบแล่นะครับอันนี้อันนี้คือ สันคอสันคอเออสันคอ
พอเกลือ
อร่อย ตอนนี้เราก็ ถึงเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วกติกาของที่นี่คือสี่ทุ่มห้ามใช้เสียงทุกเต็นท์ก็เงียบกันหมดแล้ว แต่ก็ยังมีเพื่อนๆนั่งอยู่หน้าเต็นท์กันอยู่เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเข้าเต็นท์นี่แต่วันนี้ผมนั่งอยู่หน้าเต็นท์นะฮะ เตรียมตัวเข้านอนแล้วสาวๆก็เตรียมตัวจะเตรียม ที่จะพักผ่อนนะฮะก็คงจะนอนเปิดพัดลมเบาๆจริงๆเย็นอยู่แล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศานะวันนี้ แต่เดี๋ยวก็คงเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์กันไปเพลินๆ ประชุมกันแล้วครับว่านอนดีฝ่าไม่ดูแล้วดวงดาวเนาะ ตัดสินใจนอนดีกว่านะครับนี่ผมนอนริมนี้เลย นอนริม ม่านเพื่อจะได้เห็น วิวด้วย พูดเล่นครับเดี๋ยวเราก็คงต้องปิดม่านเลย โอเคคุณนายครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ เนี่ยมาเที่ยวเต็นท์มันก็ดีอย่างเงี้ยเช้ามาแล้วได้นอนดูวิวจากในเต็นท์นะ มองหญ้ามองเต็นท์ชาวบ้านแล้วก็มองไปเห็นน้ำไกลๆลิบตานู้นน่ะ ก็จะมีความสุขแล้วแหละ โอเค ตื่นเช้ามาก็สดใสบรรยากาศดีจริงๆ ที่ด่านช้าง Yes Camp แห่งนี้เนี่ย ลมดีนะ เย็นสบาย ลมดีงี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูบรรยากาศ ว่าที่ด่านช้าง Yes Camp นั้นมีอะไรบ้างด้วยเจ้าโดรนอมตะนครของผม หลายปีดีดักเขาก็ยังอยู่กับผมต่อไป เดี๋ยวเราจะบินโดรนตัวนี้ ดี เจ ไอ Spark ดูบรรยากาศโดยรวมของด่านช้าง Yes Camp ไปกันครับ
เดินทางไกล ไปหาความสุข ท่องเที่ยวตามใจไม่ต้องคำนึง พักผ่อนหย่อนใจ กางเต็นท์กันหู ขับมอเตอร์ไซค์ลุยไปด้วยกัน ขึ้นภูเขามองทะเลกว้างท้องฟ้าเปิดสายหมอกลงฉันออกไปเที่ยวกันไม่ต้องแค่โลกพักกายพักใจเต็มไปเลยเที่ยวให้สุด
กลับมาแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เมื่อดูภาพทางการเรียบร้อย เราก็จะไปทานกาแฟกัน ตามนี้นะครับ และวิธีกาแฟง่ายๆของผมก็เช่นเคย เขาทะลุ ช้อน และแก้วของผม รับประทาน <laughs> ไม่เอาดีกว่า เท แล้วก็ อืม นะ แก้วที่หนึ่ง น้ำกำลังดี แก้วที่สอง อ่ะแม่ ชื่นใจ
เดินทางไกลไปหาความสุข ท่องเที่ยวตามใจ ไม่ต้องคำนึง พักผ่อนหย่อนใจ กางเต็นท์กันหู ขับมอเตอร์ไซค์ลุยไปด้วยกัน ขึ้นภูเขามองทะเลกว้างท้องฟ้าเปิดสายหมอกลงฉัน ออกไปเที่ยวกันไม่ต้องแค่โลกพักกายพักใจให้เต็มไปเลย เที่ยวให้สุดใช้ชีวิตให้มันออกไปหาความฝันใต้ฟ้าสายหมอก มันกับเพื่อนเมื่อฟ้ายังมี โลกทั้งใบรอเราออกไปเที่ยว ในทุกวัน
อ้าว ตอนนี้เราเก็บของอยู่เนาะใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมจะกลับกันแล้วนะครับ พาเพื่อนๆดูบรรยากาศสีเขียวนะ นุ่มละมุนเลยทีเดียวนะ โซนบนที่อยู่ติดกับลานจอดรถนะ อยู่ติดกับลานจอดรถนะ อันนี้โซนบนเนินเนี่ย layer ที่สองเนี่ยพามาดู layer ที่สอง เขาเขียน บนเนี่ยเขาเรียก yes สองเป็ด <laughs> โอเค yes สองเป็ดนะครับ มีสองชั้น มีฝั่งที่ติดหน้าเนินนะครับ ติดหน้าเนิน แล้วก็ติดลานจอดรถ yes เป็ดสองนะครับ นี่ แล้วข้างหน้านี่ครับ นี่ข้างหน้านี่เขาเรียก yes จระเข้ เนี่ย ดู yes เป็ด นี่ yes K yes K หนึ่งอ่า yes K หนึ่งเนี่ยมีสองชั้นเหมือนกันอ่า yes K หนึ่งเนี่ยเป็นแถวสองของโซนติดริมน้ำนะครับ yes K หนึ่ง แถวสองโซนติดริมน้ำ อ่า ถ้าริมน้ำไปเลยเนี่ยเขาเรียก yes K สองชื่อโคตรแสบเลย yes K สองติดริมน้ำเลยไปดูกัน สวย ในโซน yes K สอง ติดน้ำเลยครับเนี่ย เอาลงเอาเรืออะไรมาเล่นได้ นี่คือ yes K สอง อยู่ที่มุมที่อยู่นะถ้า เลือกมุมดีๆเนี่ยก็ก็ถือว่า เฟี้ยวตอนนี้จะบอกว่าอยู่ที่มุมมองการ เลือกกางเต็นท์นะครับ ถ้าเราเลือกกางเต็นท์ในจุดที่สวยเนี่ยก็จะมีนะอย่าง Nature High มุมนู้นนะโอ้โห มุมมันโคตร open เลยนะดูดิ มุมนี้ก็ได้ อย่าง open อ่ะให้ดู เลย มุมเปิดวิวโคตรบรรเจิดเลยครับ มาก่อนได้ก่อนนะ มาก่อนได้ก่อนนะ นะจ๊ะ เนี่ยโหมุมเปิดปะ เฟี้ยวไปเลยครับประมาณนี้เลยนี่ นะฮะ Yes Camp โดยรวมนะ อ่ะเดินกลับมาก็ตรงข้างห้องน้ำก็จะเป็น จุดที่เขาล้างจงล้างจานกันนะมีอยู่ประมาณสัก สี่ชุดล้าง สี่ชุดล้างจาน สี่จุดล้างจาน เราลงผ่านห้องน้ำมานะครับ นี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าของทาง เจ้าหน้าที่เขานะนี่มีลงมีเรือให้นะ นี่มีลงมีเรือให้นี่เรืออยู่ครบเลยเนี่ย ก่อนอันนี้ไม่ครบเลยนี่เรือ สี่ลำพร้อมชูชีพ เราไม่ได้เล่นอันนี้ดูโซนลานจอดรถหน่อย ลานจอดรถก็กว้างใหญ่อยู่ครับนี่ ลานจอดรถก็กว้างใหญ่อยู่ สำหรับคลิปนี้ท่านใดไม่เคยมาก็ลองดูบรรยากาศโดยรวมที่ผมพยายามถ่ายทุกท่านดูนะฮะโซนทิ้งขยะนะ โซนขยะ นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ มีพื้นที่เขาเรียกครัวกลางเหรอ ครัวกลาง ครัวกลางเป็นยังไง อ๋อก็มีนี่ ครัวกลางก็มีพวกตรงพวกเตาพวกอ่างล้างจาน ไมโครเวฟหม้อหุงข้าว โซนนั่งอะไรให้นะครับ นี่ ก็โอเค และสุดท้าย โซนนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อโซนอะไรนะ พาไปดูคือโซนรถบ้าน จริงจริงมุมนี้ทั้งแนวก็ยังมี พวกตู้ไฟอยู่นะ ตู้ไฟบริการอยู่นะ นะครับ เนี่ยโซนรถบ้าน โซนรถบ้านหัวมุมนั่นก็สวย นะที่จอดรถบ้านนะ เนี่ยมีตู้ฟงตู้ไฟอยู่ตลอดนะเนี่ย ตู้ไฟ ตู้ไฟนะผมมีโอกาสจะเอา Fortuner Camper นอนในรถมาจอด สักครั้งหนึ่งแต่ต้องหนาวจริงๆนะถึงจะโอเค นะครับนี่ครับเปิดมุมนิดนึงให้ดูบรรยากาศสักหน่อยอ่าโดยสรุปนะฮะก็ผมถือว่าเป็นที่พักที่ดีที่หนึ่งนะครับหญ้านุ่มละมุนนะครับแล้วก็ มีบรรยากาศทั้งทิวเขามีบรรยากาศทั้งน้ำนะครับค่าบริการก็สามร้อยห้าสิบบาทต่อท่านน้ำแข็งฟรีตักได้มีเรือคายักให้บริการนะครับห้องน้ำค่อนข้างสะอาดมากนะครับก็มีรองเท้าเปลี่ยนให้ท่านที่มาใช้บริการก็น่าจะพึงพอใจกับเรื่องความสะอาดของห้องน้ำจุดล้างจานก็มีให้สี่จุดอย่างที่เห็นมีโซนอาหารเล็กๆแต่ถ้าใครจะทานอาหารเนี่ยเขามีเมนู ที่เป็นเอกสารให้เราโทรสั่งได้มีทั้งหมูกระทงหมูกระทะมาให้นะครับมีอาหารทั้ง ตามสั่งหรือว่าอาจจะเป็นอาหารทะเลอะไรพวกนี้มีให้ก็โทรสั่งได้ครับ แต่ว่ากลางคืนช่วงหัวค่ำก็จะมีแมลงอันนี้ต้องทำใจ ที่ด่านช้างกระเสียวแมลงก็จะเยอะหน่อยยุงเยอะหน่อยแต่ว่า ช่วงหัวค่ำเท่านั้นแหละครับแล้วก็จากไปเดี๋ยวเราเตรียมเก็บของกันต่อครับ นี่เราก็ เก็บของเสร็จแล้ว กำลังขนเอาเก้าอี้ ที่เราเช่ามาห้าสิบบาทกับคุณแม่กับภรรยากำลังขน กราวชีทที่เขาให้ยืมฟรี สองชุด ใจดีแท้ๆ ใช้และเก็บ ยืมและคืนครับ นี่ถึงแล้ว นี่มีเครื่องดงเครื่องดื่มมีกาแฟให้ด้วยโอ้ยมีกาแฟให้บริการด้วยเหรอ ใช่จ้ะคือตรงนี้จ้ะนี่แล้วก็มี พวกเครื่องดื่มต่างๆ แฟฟรีปะเนี่ย ไปกลับบ้านได้ออกทางไหนไม่รู้ออกนี้ก็ได้อันเนี้ย แล้วเจอกันครับ